สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบลจะมาทำ favorite item ที่เบลเอาไปออสเตรเลียกัน มาดูกันว่ามีหมวดอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่เครื่องสำอางหัวจดเท้าเลย เรามาดูทีละอันกันแล้วคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ รีวิวจากคนใช้จริงๆเลย โอเค หมวดแรกนะคะ ที่เราจะนำเสนอเลยก็คือเครื่องสำอางนั่นเอง มีหลายอย่างที่เบลไปซื้อที่ออสเตรเลียมาด้วย ก็คือเวลาเราเดินทางแต่ละทริปเราจะต้อง bring สิ่งที่แบบเราชอบมากที่สุดใส่ไปในกระเป๋าเดินทางถูกปะอะไรที่แบบเออเราโอเคเราชอบเราก็จะเอาไปด้วยในทริปเพราะว่าออสเตรเลียนี้เบลไปทั้งหมด สิบแปด วันเลยอะทุกคน คือนานมากแต่โอเค เริ่มเลยเครื่องสำอางชิ้นแรกนะคะ ที่จะนำเสนอก็คือลิปที่เราไปในทริปนี้นะคะ หลักๆที่ใช้ก็จะมี สาม แบรนด์เลยค่ะทุกคน แบรนด์แรกนะคะนี่คือซื้อเองหมดเลยนะ ไม่มีใครส่งมาให้ใช้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากส่งมาให้ใช้ก็ส่งมาได้นะคะ LAKA นะคะทุกคนน้องตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของเกาหลี ทุกคนดูดิใช้จริงปะคือแบบจะหมดแล้วว่า คือเนื้อเขาดีมาก แบบเดี๋ยวจะทาให้ดู เป็นเหมือนคล้ายๆ tint ผสม gloss นิดนึงอ่ะ ก็คือหอมมากอันนี้ซื้อที่เกาหลีนะคะ น่าจะสามร้อยกว่าบาทเองมั้งแต่ว่าเราเคยเห็นมีขายที่ไทยแล้วในแบบออนไลน์อะไรเงี้ย อันนี้คือแบบทาทุกวัน แต่ว่าน้องเขาจะไม่ค่อยติดทนมากนะคะ ก็คือแต่ว่าสีมันสวยจริงๆ มันจะแบบเงาเงาวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ Wake Make นะคะ อันนี้ก็ซื้อจากเกาหลีมาเหมือนกันแบรนด์นี้ อันนี้ก็จะมีความ matte กว่าตัวแรกที่ผ่านมานะคะ แต่สีก็คือแบบดีมากแก สีที่เบลใช้นะคะ ก็คือสี Gentle Brick นะคะ อันนี้เห็นไหมน่ารักปะอ่ะ อันนี้นะคะไปตำโอเค เราจะแบบไปอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าแบบ item ที่เราไปออสมันเยอะมาก เพราะว่าเราไปเกือบ ยี่สิบ วัน ลิปตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราใช้บ่อยแบบใช้แทบตลอดเวลาก็คือ lip glow นะคะ Dior lip glow ที่ทุกคนแบบสีเบอร์หนึ่งของเขาเลยอะ basic นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องรีวิวเยอะมันดีปากไม่แห้งเลย คือแบบกลายเป็น love แล้วอะ love แบบหมดก็คงซื้อต่อแน่ๆแน่นอน ชอบมากแต่อาจจะลองซื้อสีอื่นสีพี่จีซูอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือจากที่แบบเฉยๆกับมันคือชอบ อันนี้เป็นเอ่อ contour นะคะ ที่เราชอบมากๆ เราใช้ประมาณแบบ สี่ห้ากล่องแล้วอะทุกคน อันนี้นะคะของ Benefit ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละ เพราะว่าน้องเขาดังมาก ข้างในเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบบเอาไปทุกทริป แล้วก็ชอบดินสอเขียนคิ้วนะคะ คือดินสอเขียนคิ้วอ่ะมันแบบอันนี้มันเนียนมากอะ Cezanne นะคะอันนี้ก็ซื้อจากญี่ปุ่นเหมือนกันราคาถูกมากแบบสามร้อยเองคือเบลอะรู้สึกว่าแบบเออเราเน้นคุณภาพเอออันไหนดีแล้วแบบถูกก็จะมาแนะนำนะคะ อันไหนดีแล้วแพงก็ถ้ามันดีก็ก็ก็โอเค อันนี้นะคะ Cezanne เบลใช้สีศูนย์หนึ่งต่อไปนะคะ อันนี้เป็น Mascara นะคะของ L'Oreal นี่เพิ่งได้มาแบบแบบพวก TikToker เขารีวิวว่าแบบมันจึ้ง ก็เลยเอามาใช้เออมันก็จึ้งจริง ยาวแน่นเรียวมากขนตาเราก็คือใช้ทุกทริป ทริปนี้ก็คือใช้ตลอดทริปเลย แล้วก็กันแดดค่ะ อันนี้เป็นของ Anessa นะคะ อันนี้ก็ใช้มาหลายกระปุกแล้ว แต่ว่าเราชอบใช้สีแบบมีสีทอง สีออกชมพูอ่อนอะไรเงี้ย ก็ใช้มาตลอดไม่เหนอะหนะเลย เป็นแบบน้ำนม Makeup Remover นะคะ เบลชอบใช้ของนี่เลย Maybelline อันนี้เป็นเอาไว้เช็ดตาอย่างเดียวนะคะ กับลิป เวลาแบบเราเป็นคนแต่งตาแล้วแบบใช้ waterproof หมดเลยอะแล้วมันทำให้แบบเช็ดออกยากมาก ก็อันนี้นะคะ แล้วก็ มันลำบากอะเวลาเราพกสำลีเยอะๆใช่ปะเบลก็เลย ซื้อนี้มาค่ะนี้จากญี่ปุ่น Bifesta Bifesta นี้ก็เป็นเหมือนเป็นแผ่นชีสมาไม่ใช่ชีสมา เป็นแผ่นชีสที่เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ก็คือดึงแล้วก็เช็ดได้เลย อันนี้คือสะดวกมากไม่ต้องเหยาะแบบ cleansing ใส่สำลีแล้วก็เช็ด แล้วก็แบบไม่เปลืองสำลีด้วยคือใช้แผ่นเดียวอยู่เลยค่ะอันนี้ คืออันนี้เราซื้อที่ญี่ปุ่น แต่ว่าเราคิดว่าที่ไทยก็มีขายมีหลายสูตรนะ อันนี้สูตรสีชมพูทุกคนไม่แน่ใจแต่มันเป็นลายเมโลดี้ จริงๆสูตรไหนก็ได้หมดแหละ อืม ผลลัพธ์คล้ายๆกัน อืม ดีเหมือนกัน อันนี้เป็นเจลแต้มสิวจากญี่ปุ่น อันนี้คือดีมาก แล้วตอนนี้คือแบบสิวขึ้นตรงนี้ทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเราจะแต้มเลยนะคะ <laughs> แต้มเลยแบบนี้ก็ได้เหรอ แต้มเลยแบบนี้ก็ได้เหรอ โอเคได้ ยาหยอดตาคือแบบมีหลายอย่างที่เป็นของญี่ปุ่นปะเพราะว่าเราไปญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้เราก็เลยแบบตามมา อันนี้เป็นยาหยอดตานะคะรสเป็นยี่ห้อ Lycee เอ่อโรโตโรโตไม่แน่ใจอ่านผิดหรือเปล่า ก็แบรนด์นี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เบลใส่คอนแทคเลนส์เนาะ เบลก็เลยซื้อแบบคอนแทคเลนส์มา คือแบบ ตาชุ่มชื้นมากแบบมากๆบางทีแบบง่วงนอนหรือว่าตาล้าหยอดไปปุ๊บแบบ bright ขึ้นแบบทันทีเลยคืออันนี้มหัศจรรย์มาก ใช้แบบเป็นสิบขวดแล้วอะทุกคนจริงๆ นี้เลิศ แล้วก็มีสเปรย์ alcohol ของ HAAN นะคะ อันนี้ก็ไปซื้อมาเหมือนกัน คือมันหอมอะทุกคนมันแบบ ราคามันอาจจะแรงนิดนึงแต่ว่ากลิ่นมันแบบโอ้กลิ่นดีมากทุกคนโอเค โอเคค่ะ ต่อไป หมดยัง อันนี้ซื้อที่ออสมา มันคือลูคัสพาเพาคืออันเนี้ยมันแบบ มันดีมากทุกคน มันใช้ได้แบบทุกโอกาสเลย เช่นแบบ มีแบบแผลผื่น แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก เนี่ยเขาเขียนอะไรอะ skin cracking อะไรเงี้ยแบบใช้ได้หมดเลย เป็นแบบแบบแมลงกัดต่อยหรืออะไรเงี้ย คือมีหลอดเดียวอยู่ หรือว่าจะทาแบบข้อส่งข้อศอก ทาปาก ทาหน้าได้หมดเลย หน้าแห้งหน้าอะไร คือแบบอันเนี้ย อันนี้คือแบบไม่น่ามีขายที่ไทย เราซื้อที่ออสเตรเลียประมาณเก้าดอลลาร์ออสเตรเลียคูณยี่สิบสามไปนะคะ ถ้าใครไปเที่ยวออสก็ มีติดไว้ดี ถ้าใครถามว่าเออเบลใช้กล้องอะไรอะไรเงี้ย เบลใช้ iPhone สิบสี่ Pro นะคะในการถ่าย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือเป็น Sony นะคะ Mark X ร้อย Mark เจ็ด อันนี้มันหลายปีแล้วแหละ แต่เราชอบมากเพราะว่าเลนส์มันแบบมันซูมได้เยอะมาก ซูมได้สองร้อยเท่ามั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็แบบถ่ายได้ทั้งใกล้ทั้งไกล คือเราไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ย เราซูมไปได้ไกลมากจริงๆ แล้วก็แบบถ่ายเซลฟี่อะไรเงี้ยได้หมด แต่ข้อเสียของน้องเขาก็คือน้องเขายังไม่มีมันเป็นแบบกันลมข้างบน เพราะว่ารุ่นใหม่ๆมีหมดแล้ว อันนี้คือดีมากรูปสวยก่อน อันนี้เป็นที่ม้วนผมนะคะ เบลแบบใช้ทุกทริปเลยเพราะว่าวันนั้นเบลไปประเทศอะไรก็ชาร์จได้เมืองนี้ซื้อที่ญี่ปุ่น หัวเหมือน iPhone อะทุกคนที่แบบมันชาร์จได้หลาย ๆ ที่ แต่ออสเตรเลียต้องต่อนะ อันนี้ยี่ห้อซาลอเนียนะคะ คือซื้อที่ดองกี้ญี่ปุ่น คือดีมากใช้แบบซื้อมาสามอันเพราะว่ากลัวมันเสีย ราคาแบบไม่ถึงพัน แล้วเขาเขาก็จะมีฟอยล์ให้ด้วย อันนี้นะคะ คือ favorite มากแบบไปทุกทริปที่คนเห็นผมเราม้วนๆเป็นลอนอ่ะ ก็คือใช้น้องอันนี้อันเดียวเลยค่ะ ร้อนเร็วมากแล้วก็ร้อนเลยอ่ะแบบผมอาจจะเสียนิดนึงถ้าทำมันไม่ได้ถนอมผมขนาดนั้น แต่ว่ามันอยู่ทรงมากค่ะ เลิศ ต่อไปวิตามินที่เราได้มาที่ออสเตรเลียนะคะ เป็นสวิซี่สวิตไม่รู้อ่านว่าสวิตแหละสวิตนะคะ แบรนด์นี้เป็นอันนี้คือซื้อมาแบบหลายแบบมากแต่ว่าอันนี้มาให้รีวิวก็คือเป็นคอลลาเจน and glow นะคะ อันนี้แบบมีพี่ที่ออสเตรเลียเขาอยู่นู่นเขาแนะนำมาว่าเออลองกินดูนะคะ เดี๋ยวแต่เราชอบอะเรากินแต่ยังไม่ได้เห็นผลมากขนาดนั้นเดี๋ยวถ้าเห็นผลจะมารีวิวนะคะทุกคนร่มนี่รีวิวได้ไหมอะ ร่มนี้นะคะ ซื้อที่อเมริกาเมืองยี่ห้อ Waterfront เนาะไม่รู้ว่าแต่ว่าเราเคยเห็นมันมีขายที่ญี่ปุ่นด้วย คือน้องเบามากเบาแบบเบาโคตรๆแล้วก็มันแบบมันแบนอะแล้วแบบเวลาเราไปทริปอย่างที่รู้กันนะคะ ว่าฝนตกบ่อยมาก เราก็พกไปทุกทริปเลย อันนี้ มากระเป๋ากันบ้างนะทุกคนกระเป๋าที่เราพกไปบ่อยๆ ก็คือใบแรกนะคะ เป็นน้อง Prada อันนี้นะคะ อันนี้ได้มาที่ช็อปญี่ปุ่น เมื่อไม่นานมานี้นะคะ คือตอนแรกอะความพีคคืออะไรรู้ป่ะทุกคนเราไม่เคยอยากได้รุ่นนี้เลยเว้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ เออมันมันธรรมดาแบบมันแบบเออมันเฉยๆอะไรเงี้ยตอนแรกเรามีเป็นรุ่นสายหนังนะคะ แบบเป็นน้องอันนี้แบบไม่มีสายยาว แต่ก็ยังไม่ได้ขายเดี๋ยวก็จะขาย พอมาเจอสายแบบยาวแล้วมันแบบใช้ได้หลายตอนเนี่ยใช้ได้หลายแบบคือสมมติว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศอะมันต้องการความทะมัดทะแมงใช่ปะน้องนี่คือตอบโจทย์มากเว้ยทุกคน เพราะว่าแบบเออแล้วเวลาเราตรงนี้เราใส่การ์ดได้ ใส่บัตรได้อะไรตรงนี้แล้วก็แบบง่ายๆสมมติว่าจ่ายตังค์ก็คือหยิบแล้วก็จ่ายได้เลย แล้วอันนี้ก็คือแบบพันผ้าล่มลุยได้ถึกทนมาก คือแบบ ลุงนี้ซื้อต้องนานแล้วอะทุกคน ตอนนี้ราคาขึ้นไปแรงมากแบบเจ็ดหมื่นหนึ่งแล้วอะแบบงงมาก อืมสมัยก่อนมันแบบสามสี่หมื่นเลยนะ ข้างในก็คือแบบดีเลยอันเนี้ย แนะนำเลยเป็นรุ่นที่ถอดสายนะทุกคนสมมติว่าเราแบบไปต่างประเทศเราจะไปกินดินเนอร์ตอนกลางคืนใช่ปะเราแค่ถอดสายแล้วเราก็สะพายตรงเนี้ยก็แบบได้ลุคเก๋ๆแล้วอะดีมากอันเนี้ยคือแบบได้หลายลุคจริง ๆ หรือว่าถ้าเราไปเที่ยวตอนเช้าในแบบสถานที่ลุยๆลุยป่าอะไรเราก็แค่สะพายใส่สายยาวไปลุงนี้ซื้อต้องนานแล้วนี่ซื้อตอนราคามันสูงอยู่เหมือนกัน เบลมีอีกใบนะคะ เป็นสายหนังตรงนี้เป็นสายหนัง แต่ไม่มีหูยาว เดี๋ยวจะขายนะคะ ฝากติดตาม IG ไว้ก่อนนะ จะลงขายเพราะว่าซื้ออันนี้มาแล้วไง สายสั้นมันแบบมันซ้ำอ่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ที่แบบ love มากก็คืออันนี้ซื้อเองนะไม่มีใครสปอนอีกแล้ว คารินนะคะทุกคนเราไปต่างประเทศบ่อยเราแบบชอบอะไรที่มันถือได้หลายแบบในใบเดียวอะอันเมื่อกี้คือทั้งสะพายยาว crossbody ได้แล้วก็แบบขึ้นบ่าได้ใช่ปะอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือ crossbody ได้ เป็นรุ่น Poing Silver นะคะ เนี่ยเราแค่ปรับสายทุกคนเราก็ crossbody ได้ละ หรือว่าเราแบบอยากคาดอก มันก็ขึ้นมาได้แบบถึงอย่างนี้เลย เราอยากสะพายข้างๆอย่างเงี้ยเราก็ปรับน้องเขา แต่อันนี้คือแบบปรับน้องเขาขึ้นมาใกล้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ผูกโบ มันน่ารักปะเออแบรนด์เขาก็ไม่ได้จ้างเนาะเราก็คือมารีวิวบอกต่ออย่างเดียว แล้วก็ผูกโบไว้ตรงนี้ ราคาคือสมเหตุสมผลด้วย ก็คือดีนะคะ ราคานี่สองพันกว่าบาทเองมั้งแต่ได้ Crocs มาก Crocs มันพันหกใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่มีเลยเว้ยมันแบบ resale เราก็ไม่อยากซื้อไงคือมันแพงจนแบบบาง Crocs มันพันหกใช่ป่ะที่ออสเตรเลีย เราเห็นคนมา resale แบบหกเจ็ดพันนะไม่ได้อะมันแพงเกินเราก็เลยยังไม่ซื้อนะคะ ก็ได้เจ้าน้องคารินมาก่อนก็ makeup อีกอันนึงคือสเปรย์อันนี้คือ Dry shampoo คือใครมันจะไปสระผมทุกวันเวลาไปทริปถูกปะก็ dry shampoo ช่วยได้มากๆ แบบมากๆของมากๆคือพ่นไว้แล้วก็ทิ้งไว้นิดนึงแล้วก็ถูค่ะทุกคน มันดีอันเนี้ยควรค่า แก่การซื้อนะคะเผื่อแบบที่ที่สระผมลำบากอะไรเงี้ยนี่รองเท้าคู่โปรดนะคะ ที่เราไปคือเราใส่ไนกี้แต่ว่าแบบเวลาอยู่ในทริปอะไรเงี้ยเราแบบ เก็บของแล้วแบบอยากเดินสบายๆ คือเราเพิ่งมาค้นพบว่ารองเท้า crocs มันดีมากแบบ ยังไงอะเราไม่เคยอยากได้เลยตอนแรกเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยรองเท้าแบบหัวโตๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคนใส่เยอะมากเริ่มแบบอุปทานผูกอีกแล้วเว้ย เราก็เลยไปซื้อมาเราก็ซื้อไอ้นี่มา จิบิปะลายหน้ามิโซะทุกคนดูดิ เออ เราก็แบบมันน่ารักเออพอใส่ไปมาเฮ้ยมันไม่ได้น่ารักอย่างเดียว มันแบบอุดำมันมันใส่ดีมากคือแบบใส่เป็นแตะก็ได้แล้วแบบกันลื่นฝนตกอะไรเงี้ยก็ไม่ลื่นเลยนะเว้ยเพราะว่ามันเป็นยาง หรือถ้าใครอยากวิ่งนะคะ อยากวิ่งใส่แบบนี้แล้วก็เอารองเท้าแล้วก็แบบคลุมส้นข้างหลังเฮ้ยคือมันรู้งี้ซื้อต้องนานแล้วแบบโอเคจบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิว favorite item ที่เบลเอาไปออสเตรเลียนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็พกไปในทริปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไปต้องนานใช่ปะถ้าใครแบบอยากตามๆหรืออะไรก็ลองไปแบบ searching หาอะไรเงี้ยเพราะว่าบางอันเราไม่ได้ซื้อที่ไทย แล้วก็บางอันมันไม่อาจจะไม่ได้มีขายที่ไทยแต่มันเป็นแบรนด์ที่แบบเราชอบมากๆ แล้วก็ไม่มีใครจ้างนะคะคลิปนี้เรามารีวิวด้วยความชอบของเราล้วนๆ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือว่าอยากเอาไปตามๆอะไรก็ไปตามๆได้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้เลย สงสัยตรงไหนหรือว่าอยากรู้ว่าชิ้นนี้เท่าไหร่หรืออะไรหรือยังไงก็คอมเมนต์มาถามได้เลยเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำ favorite อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์หน้ากันด้วยนะคะ ทั้งเที่ยวแล้วก็ไลฟ์สไตล์เลย ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย